พี่แก๊ปสวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาบอกค่ะครับ Sunset เอ้ย ใครเล่น Sunset X Vibe อะคิดถึงน้องมอส โอ้ยพี่แก๊ปคิดถึงเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับตาตาลีอยากจะบอกว่า พี่โชน อยากจะบอกว่า เอ่อ วันที่สิบหกนี้มีวันเกิดมอสนะพี่ทุกคนอย่าลืมซื้อบัตรมาเจอกันนะครับผม อยากไลฟ์แต่อยู่ยิมเอา เฮ้ย คนเข้าไปเข้ายิมกับแบงค์ล่ะ แบงค์ทำงานอยู่ครับ วันนี้มาบอกแม่ๆทุกคนว่ามีวันเกิดมอส นี่ไง แบงกี้มาแล้ว พี่บิ๊กสวัสดีครับผม ทุกคนทำงานครับวันนี้ แง่แง่ เอฟ ซี หมดค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่าอย่าลืมกดไปกดบัตรนะ อยู่ที่หน้าเพจซานเตอร์เป็นลิงก์ต่างๆ หรือว่าถ้าใครหาไม่เจอก็อยู่ที่เอ่อ Twitter นะครับทำไม หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวเอง ไม่รู้ว่าบัตรหมดหรือยังนะครับ
叮咚，叮咚。
คุณพูดภาษาเวียดนามได้ไหม Xin chào Xin chào เวียดนามแฟน I'm เอฟ ซี from Thailand นะพี่มอส ขอเป็นน้องน้ำเวอร์ชั่นสวยแล้วได้ไหมคะ แบงค์แบงค์ทำไมไลฟ์มอสแต่คนถามถึงแบงค์กันนะ รีบไปกดก่อนนะ ได้ยินว่าเหลือไม่เยอะ ชุดวัฒนาเริ่ม แบงค์จะใส่เป็น แบงค์จะใส่เป็นน้องน้ำเวอร์ชันไหนอะเธอจะใส่เป็นน้องน้ำเวอร์ชันมอต้นหรือว่าแบบมอต้นตอนมหนึ่งหรือว่าเป็นมอตอนมสามแล้ว เดี๋ยวฉันคิดว่าจะเป็นพี่พี่โชนตอนอยู่ประมาณสักมห้าแล้วกัน สักมห้ามหก พี บี เอ็ม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ Hello Moss Hello Interfan Hello Hello คิดถึงน้องมอสมาก น้องมอสคิดถึงพี่พาอยู่บ้างไหม พาอยู่ ชุดนักเรียนพัฒนากดแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว เพิ่งเปิดขายบัตรไปวันนี้เองนะจ๊ะ น่าจะหมดแล้วจะหมดแล้วจ้ะ บัตรเราจะหมดแล้วนะจ๊ะทุกคน กระโปรงแดงเท่านั้น เธอช่วยโปรโมทงานวันเกิดเราหน่อยเร็ว Birthday Project ครับทุกคน ถามมอส มอส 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 เดี๋ยวขอเป็นครูแทนน้องน้ำแล้วกัน น้องขอเป็นน้องน้ำวันแข่งดรัมเมเยอร์นะคะ พี่พายุค่ะ อ๋อ พี่พายุ คิดถึง คิดถึง ไปรังสิตบ้างหรือเปล่า Hello from Singapore Hello พี่ราเมศสวัสดีครับ ไปซื้อชุด mini skirt แป๊บ ปืนปั้นมันดีนะ ปืนปั้นมางานวันเกิดหรือเปล่า แต่งตัวเป็นชุดนักเรียนต่อต้องเป็นน้องน้ำเท่านั้นนะ Hello พี่มอส from Cambodia Hello miss you Moss Bank always โอ้ สวัสดีครับ พี่มอสเป็นกำลังใจหน่อยครับ ไปแข่งวอลเลย์ค่ะ สู้ๆนะครับ สู้นะครับ เราไม่เจอกันมา โอ้โห กี่ปีวะเนี่ย ปีนี้แต่งเป็นนักเรียนขาสั้นแปดนิ้ว อ่ะ จบ จริงๆ นี่ใส่หกนิ้วนะ ปืนปั้น Miss you oh miss you too bye สวัสดีครับผม หนูเตรียมกระโปรงรอพี่ชนแล้วค่ะ พี่บีเอ็มถ้าพี่บีเอ็มไม่ใส่ชุดไฮเอฟพรมานะหมอจะ ถือว่าพี่บีเอ็มมาไม่ถึง พี่ออสเตรียมตัวแล้วนะ วัฒนาแล้วนะ บราซิล Hi from India Hello Hello สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับผมอาคิม สวัสดีนะครับ ถ้าใครดูอยู่นะครับ อย่าลืมไปกด เอ่อ send to เขาเรียกว่า พี่โชนจะมีแก๊งเพื่อนมาด้วยไหมคะ มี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 เพื่อนพี่โชนด้วยที่ย้ายเข้ามาใหม่ เป็น เป็นเด็กใหม่ ใครที่มาพี่ไม่เคยแพ้ใครเรื่องชุดอยู่แล้ว แล้วใครนะที่มางานวันเกิดนะครับทุกคนอย่าลืมแต่งตัวจัดเต็มมานะมีโชว์การแสดงของวงพี่ มีวงของพี่บีเบออสไหมคะ เอาไว้เอาไว้เขาว่างหรือเปล่า พี่เบมเขาว่างหรือเปล่าเขาเขาเรียกว่าคิวทองนะคนเนี้ย สามคนเนี้ยบีเบออสอะ แบงค์ Hello มอสลง I'm from Philippines Hello สวัสดีครับ Hello คิดถึงมากนะคะ จริงๆไม่มาไลฟ์นานมาก ไม่มาไลฟ์นานมาก คุณดูสวย โอ้ thank you thank you เอางี้มอสอยากให้แต่งเป็นอะไรดีกว่า จบๆ อยากให้เป็นที่น้องน้ำไง แบงค์บีเบออสวงเราเดบิวต์ <laughs> ให้เป็นน้องน้ำแต่มีน้องน้ำหลายเวอร์ชันน้องน้ำตอนมหนึ่งมสองและมสามอยากเป็นน้องน้ำไหนแค่นั้นเอง หรือเป็นน้องน้ำเวอร์ชันที่เป็นสไตลิสต์ที่แบบโด่งดังนอกประเทศต่างประเทศไปแล้วก็ได้ แต่ว่าพี่โชนคนนี้ก็จะเป็นพี่โชนเวอร์ชันที่แบบยังแบบน่ารักอยู่ ยังไม่มียังไม่มีหนวดมีเคราไงตอนนั้น เออ ไม่มีตังแย้วดูไม่ได้ มาอินโดนีเซีย <coughs> คุณดูร้อนแรงกว่าดวงอาทิตย์อ้าวภาษา ภาษา ตอนนี้ก็คือนั่งอ่านเมนนะ แต่ว่าเมนก็คือ มีแต่ inter fan นะ Hello inter fans How are you today? Eh, I'm good. I'm from India. โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้วันนี้มาบอกให้ทุกคนไปซื้อบัตรนะครับ ก็ถ้าคุณกลับไปเวียดนาม คุณจะไปเที่ยวที่ไหนเวียดนาม แฮปล่วงหน้านะคะ ขอบคุณครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่มาได้ก็อย่าลืมมาที่งานวันเกิดนะครับ ชื่องานว่า once once a year of Mod หรือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า Mod นะครับ ก็หนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้ง เป็นการจัด อันนี้คือเป็นการจัดจัดวันเกิดที่จริงจังปีแรกในชีวิตนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมาผมเตรียมโชว์ไว้ให้ทุกคนด้วยเป็นโชว์ที่ต้องมีทุกคนอยู่ ไม่งั้นก็ไม่รู้จะโชว์ให้ใครดูนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาซื้อบัตรกันนะครับ ที่เพจ Star Hunter Entertainment ใน ไอ จี นะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเขารับจำกัดแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้น ตอนนี้เหมือนจะใกล้หมดแล้วเหลืออีกนิดเดียว อีกนิดเดียวไม่ถึงโหลแล้วก็หมดแล้วครับ มาช้าแต่มานะ อย่าลืมไปกดบัตรนะ เหลืออีกไม่เกินโหลก็หมดแล้ว ไม่เกินโหลก็ประมาณสักสิบสองอะไรเงี้ย ไม่เกินนั้น ไม่เกินนั้นก็หมดแล้ว ก็อย่าลืมไปรีบกดบัตรกดบัตรนะครับ แล้วก็เอ่อการจัดแจงที่นั่งเป็นยังไง แล้วก็มาแจ้งรายชื่ออะไรเงี้ยครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็รอให้เพจ Star Hunter เขาเขาเรียกว่ารอให้เพจ Star Hunter เขาแจ้งมานะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมไปกดบัตรไปก่อนนะครับผมเราจะได้มาเจอกัน เหมา จริงเปล่า คิดถึงซีรีส์ของคุณ อ๋อ อยู่อย่าลืมติดตาม New Series นะ Sunset X Wife นะ Handsome Boy โอ้ thank you Moss ใช้สกินแคร์อะไร สกินแคร์เหรอ มาไลฟ์คนเดียวเหรอคะ ใช่ครับ เดี๋ยวขอตอบสกินแคร์ก่อน ไม่รู้ว่าใช้อะไร เดี๋ยวเรามารีวิวให้ทีหลังนะครับผม ก็ประมาณนี้มีโชว์อะไรบ้าง จะได้เตรียมรับมือ ก็มีโชว์น่ารักน่ารักสไตล์เรานี่แหละ ไปกดบัตรกันได้นะคะ บอกเลยกิจกรรมเพียบเออ แม่แม่อย่าลืมไปกดบัตรกันนะครับ เหลืออีกนิดเดียวก็หมดแล้ว บัตรจะหมดแล้วนะ ระวังกดไม่ทันกันนะ เพิ่งเปิดขายบัตรไปวันนี้เองนะครับผม เปิดประมาณสัก สิบโมงหรือกี่โมงไม่แน่ใจนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปกดบัตรกันนะครับ ผมบัตรจะหมดแล้ว และมอสจะมาไลฟ์อีกทีตอนที่บัตรมันหมดแล้วว่ามาคุยว่าจะมีอะไรบ้างในโชว์อะไรเงี้ยจะมา spoil เล็กๆน้อยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ไปกดบัตรเลยที่เพจ Star Hunter Entertainment นะครับเขาเรียกว่ารายละเอียดอยู่ตรงนั้น หรือใครที่หายากก็ไปดูที่ Twitter มอส เอ่อ Twitter นะครับ ก็จะมีการผมจะทวิตไว้อยู่ว่ามันลิงก์คืออันไหนก็ไปกดได้เลยง่ายๆนะครับ ไม่งั้นผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ Story สองนิ้วจิ้มแก้ม ถ้าหมอเต้นจะรีบจองเลยอืมยังไม่จองอีกเหรอฮะ แปลว่าคุณไม่รู้ว่าในโชว์นี้เรามีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นคุณต้องรีบไปกดบัตรแล้วนะครับ แล้วคุณอยากได้อะไรคุณ request มาเพิ่ม เพราะว่าโชว์เราสามารถ adapt เข้าได้กับ ทุกๆอย่างอยู่แล้ว บางทีเราอาจจะมีแก๊งเพื่อนพี่โซพี่โซนมาก็ได้ว่าไปนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมไปกดบัตรนะครับผม วันงาน วันงานอะไรอะ วันงานร้องเพลงเป้าอยากฟังเพลงสักวันหนึ่ง โอ้โห มันก็ต้องมีอยู่แล้วเป้าแต่ว่าเพราะฉะนั้น เราไม่ได้สามารถบอกว่าเราจะร้องเพลงอะไร หรือเราจะทำอะไรในงานนี้ เราต้องรอให้บัตรมันขายหมดก่อนเราถึงจะมา spoil ได้ เพราะว่า จะได้คนที่ไม่ซื้อจะได้เสียได้ไง เพราะฉะนั้นคุณ ถ้าอ่านเม้นต์เราเราจะกด เราอ่านแล้วเนี่ย มอสทักทายแฟนอินโด ฮัลโหลอินโดนีเซีย โอเค เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาบอกทุกคนว่าอย่าลืมไปกดบัตรนะครับ บัตรมันจะหมดแล้วนะ จะโซเอาแล้วนะครับผม ก็ มาไลฟ์แค่นี้ มาไลฟ์แค่นี้ เดี๋ยวมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมาไลฟ์ TikTok ดีกว่า หรือไม่ก็เดี๋ยว คุยกันใน broadcast ไม่ได้ เดี๋ยวคุยกันใน ไอ จี เอ้ย ไม่ไม่ไม่ TikTok แหละ โอเค เดี๋ยวมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม Hello from Vietnam Hello Support ขอบคุณครับ งั้นไปแล้วนะ มานานยังเพิ่งมาเอง เพิ่งมาเองจ้ะ ประมาณสิบนาทีเองจ้ะ Hello from Indonesia Hello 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 Where is Bank ก็ประมาณนี้ที่อยากจะมาบอกทุกคน ว่า จะถึงวันเกิดเราแล้วนะ แล้วก็เรามีจัดวันเกิดด้วย อยากจะให้ทุกคนมาร่วมงานวันเกิดของเรา แล้วก็เรามีขายบัตรไปแล้วที่เพจ Star Hunter ตอนนี้บัตรใกล้จะเต็มแล้ว แล้วก็มีกิจกรรมน่ารักมากมายที่เราจะ ที่เราจะเขาเรียกว่า จัด ใส่มาในใส่มาในงานของเราก็จะมีกิจกรรมที่น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยก็พยายามเลือก ในสิ่งที่ทุกคนคิดว่าอยากจะเห็นแล้วก็อาจจะเห็น moslhong ในเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน เอาเป็นว่าเป็นการจัดงานวันเกิดปีแรกที่จริงจังครั้งแรกในชีวิต เพราะฉะนั้นผมจะทุ่มเทกับมันมากๆ แล้วก็อย่าลืมมาร่วมงานวันเกิดผมด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดบัตรไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่กดบัตรก็สามารถกดบัตรได้เลยตอนนี้นะครับผมก่อนที่มันจะหมด เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมไปกดบัตรนะครับ จะรอนะครับผม